คนบอกว่าพอสุพรรณสิไปอยู่สตรีราชินูทิศมีแต่โรงเรียนผู้หญิงดิต้องปรับโตดิจังซี่ดีค่ะ บ่รู้ว่าสิปรับโตแบบใด เพราะว่าเกิดมานี่ มีหลายสิ่งหลายอย่างพยายามสิปรับโตแล้ว เหล้าบ่กินเบียร์บ่กินยาบ่สูบน้ำอัดลมบ่กินตำบักหุ่งบ่กินปลาแดกบ่กิน ข้าวปุ้นก็บ่กินของหมักของดองก็บ่กินจนกระทั่งหมดอารมณ์ทางเพศ เอาแล้วเรากินอีหยังได้เราบ่กินจักอย่าง กินเท่าที่มีนั่นแหละ กินคือไทเฮาหั่นแหละ แต่ว่ากินแล้วบ่ถิ่มขยะคือไทเฮาดิ ไทเฮากินแล้วถิ่มแก้วถิ่มขวดถิ่มโจกอากลากอยู่ กินแล้วเราถิ่มใส่ถังขยะตัวเราเป็นคนเรียบร้อยคือหยังที่ต้องพ่ออสุพรรณนั่นน่ะ อยากให้ไทเฮาเฮ็ดได้ กินแล้วก็ถิ่มลงถังขยะให้สะอาด ย่างไปเบิ่งโต๊ะเก้าอี้อยู่ในห้องเรียนพวกเฮาก็เขียนบรรยายด่ากันจนแซวสะอยู่ จักสิเฮ็ดจังไดมานั่งคิดจนหัวล้าน เฮ็ดจังไดนักเรียนเฮาจังสิถิ่มลงถังขยะจังสิบ่ด่ากันอยู่โต๊ะเก้าอี้ วันดีเด้วันที่สองแต่เฮาว่าสิเฮ็ดวันดีเอาไว้ ทำความดีเป็นจังไดซื้อสีมาทาโต๊ะเก้าอี้ให้มันใหม่แล้วเพียงแต่เฮา ให้มันสะอาดดูดีบ่ต้องมีคำด่ากันเป็นจังได เมื่อวานยางเลาะไปพุ่นทุ่มกว่าๆจังได้เมื่อบ้านเด้ เข้ามาในราชินูแล้วหลงทางเมื่อบ้านไหม ทุ่มกว่าจังได้เมื่อแม่เมื่อวานนี่ไหม เฮ็ดจังไดแต่เฮาอยู่นำกันต้องเฮ็ดดีๆนำกันไว้เด้อ ซอยผู้อำนวยการเด้อผู้อำนวยการอยู่ได้บ่โดนเด้ คนหน้าตาดีเขาบ่ให้อยู่โดนดอก ผู้ใดกี่ให้เขาจะให้อยู่โดน <laughs> เข้าใจกันตัวแนวใดก็ได้ มีอย่างให้ไปหาได้เด้อที่ห้องน้อยๆอยู่หม่องนี่ล่ะ มีอะไรให้ไปพบผู้อำนวยการได้ ไม่มีปัญหาถามเมื่อวานถามนักเรียนว่าตั้งแต่มาอยู่นี่เคยไปห้องผอ.บ่เคยจักเทื่อเขาเรียกว่าห้องดำต่อข้าว่าซั่น โอ้ยหนักใจแต่นอกข้าพเจ้าจะอยู่ห้องดำ เฮ็ดจังไหนมีปัญหาเรื่องเล่าวต่างๆเด้อของอกของใจแนวไหนไปหาผู้อำนวยการได้อยู่นี่ หรือที่โทรไปหาก็ได้เด้เอาว่าเบอร์โทร เดี๋ยวจังเอาก็ได้ นะว่าล่ะเพราะว่าอยู่น้ำกันหน่อยมือไทเฮาต้องร่วมไม้ร่วมมือกันพัฒนาโรงเรียน นะเฮ็ดจังไดนักเรียนเฮาจังสิเป็นกุลสตรี เมื่อวานบอกกับนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าตะกี้มันเป็นกุลสตรีดีครับอยู่ที่ข้าผอ.ว่าซั่น ซุมื้อนี้มันมีอันนั้นอันนี้เข้ามาก็เลยลืมกุลสตรีตัวว่าซั่นว่า โอ๊ยเนาะ คิดยากนำอยู่กุลสตรีไทเฮานี่จะได้ก็เปลี่ยนแปลงแท้ นะปรับปรุงเจ้าของกลับคืนหม่องเก่าเด้อให้มันดีเด้อ นะร่วมไม้ร่วมมือกันเนาะ เอามันแดดร้อนเด้อดิ ซุ่มเจ้าละอยู่ห่มข่อยละยืนตากแดดเพ้อเล่ออยู่ เฮ็ดจังไดบุ เนาะเหลี่ยมหูเหลี่ยมตา มันยืนโดนบ่ได้นี่มันสะท้อนแสงใส่ตาเด้นี่ พบกันใหม่ในวันต่อไปขอบใจนักเรียนทุกคนครับสวัสดีครับ